สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาสรุปผลการชกของมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 นิดหนึ่งนะครับ วันนี้เจ้าเป๊กปตท.ทองทวีนักชกจาก อำเภอเมืองยโสธรเมืองบั้งไฟโก้ แตงโมหวานหมอนขวานไปขิดแหล่งผลิตข้าวเจ้ามะลิ คว้าแชมป์มาครองได้อย่างสวยสดงดงามนะครับ โดยการชนะน็อก คู่ชก คู่ชิงในวันนี้คือเจ้ายอดนทีประดุงชัยมวยไทยยิม ไปในยกที่ 4 หลังจาก 2 ยกตกเป็นรองนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ชกกันได้สมศักดิ์ศรีและดูเดือด สุดท้ายเจ้าเป๊กปตท.ทองทวีก็พลิกชนะน็อก ไปในยกที่ 4 นะครับ มาดูผลคู่ที่ 1 ก่อนนะครับ คู่แรกนั้นเป็นการชิงลำดับที่ 3 นิติกรสวนน้ำทานคีรีกับโชคพิชิตโชติบางแสน คู่นี้เรทเปิดมาใหม่ๆนะครับ ทางด้านนิติกรเป็นต่ออยู่ที่ 7421 ก่อนการชกราคาเรทไหลต่อไปทางด้านนิติกร เปิดมา 6141 เลยนะครับ ถ้าต่อต้องต่อ 61 ถ้าได้รองราคา 41 หมดยกแรกไปอยู่ที่ 6181 และยกที่ 2 นี่ไหลไปทางด้านนิติกร 81 13 1 ถ้าจะเล่นนิติกรเนี่ยถ้าต้องได้ต่อราคา 13 1 ถ้าจะรองทางด้านโชคพิชิต ต้องได้รองราคา 81 สุดท้ายนะครับวันนี้โชคพิชิตถอยตั้งรับ วางแข้งออกอาวุธได้ดีทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งเข่า ศอกอาวุธที่ครบชุด หนักแรง ร่างกายดีขยัน ส่วนนิติกรก็เดินเข้าหาเดินทำ แต่ว่าแผ่วลงเยอะมากแผ่วลงไวมาก ยก 2เนี่ยทางด้านนิติกรทำอาวุธได้ดีแต่ว่าเริ่มแผ่ว ยก 3นี่แทบจะว่าหมดแรงเลยนะครับ ยก 4ไม่เหลือ ยก 5นี่ทางด้านโชคพิชิตเป็นต่อขาดลอย และชนะคะแนนไป 49 ต่อ 18 ต่อ 48 ทั้ง 3 เสียง คว้าลำดับที่ 3 ไปครองได้สำเร็จ แล้วมาดูคู่ที่ 2นะครับศิริชัย ส.เดชะพันธ์ พบกับทางด้านศักดิ์เล็ก เกียรติเพชรเดชะ หรือเจ้าศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อหลงต้ม คู่นี้ขึ้นมาสิริชัยนี่หนุ่มแน่นกว่าได้สูง ได้ใหญ่ เป็นต่อใหม่ๆนะเรทเปิดมาในราคา 11.8 ก่อนชกไหลไป 3253 แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งราคาเบียด แล้วก็ไหลต่อไปทางด้าน สิริชัยอยู่พักหนึ่ง วันนี้สิริชัยเดินเข้าหาออกอาวุธได้ดี ส่วนด้านศักดิ์เล็กก็ตอบโต้ใช้ลูกเหลี่ยมใช้ลูกดึงใช้ความเก๋า โต้ได้เนื้อๆเน้นๆคู่นี้ยก 3 ยก 4 ราคาเบียด ยก 4นี่เบียดกันมาก สิทธิชัยได้ลูกหนักลูกแรง ศักดิ์เล็กตอบโต้ทุก ลูกทุกกระบวนท่า และยก 5ได้มาได้ลูกล้ม ราคาไหลต่อไปทางด้านศักดิ์เหล็กและชนะคะแนนไป พลิกล็อกเป็นคู่ที่2คู่ที่3ครับเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่หรือเจ้าเพชรน้ำงามเขตพันธมิตรเจอกับทางด้านเพชรกิติสจารุวรรณ คู่นี้ขึ้นมาเรทใหม่ๆอยู่ที่ ไข่ต่อรอง ก่อนชกไหลไปเสมอน้ำเงินเพชรกิติ แล้วก็กลับมาเหลือไข่ต่อรองที่4เพชรกิติก็เป็นฝ่ายชนะน็อก เพชรน้ำงามเขตพันธมิตรหรือเจ้าเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่ ไปในยกที่4มาถึงคู่เอกของรายการวันนี้เป็นการชิงแชมป์ ชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือ ระหว่างเจ้าเป๊กปตท.ทองทวีนักชกจาก อำเภอเมืองยโสธรนะครับไปซ้อมอยู่ที่ ค่ายเพชรสมนึกที่เสลภูมิ101คู่นี้เรทเปิดมาใหม่ๆนะครับ เจ้าเป๊กปตท.ทองทวีนี่ซึ่งเคยชนะทางด้านยอดนทีพดุงชัยมวยไทยยิมมา เรทเปิดใหม่ๆให้ทางด้าน เป๊กเป็นต่อ 3-2 5-3 ก่อนชกเนี่ยไหลมารองนิดนึง ปล่อยทัวไปนะครับราคาเหลือแค่เสมอเป๊กรอง 5-4 รอง ยกที่1เนี่ยทางด้านยอดนทีออกอาวุธได้ดี วางแข้ง เตะต่อยออกอาวุธสลับ เป๊กเดินเข้าหาแต่เดินเข้าไปรับอาวุธ ราคาไหลข้ามไปทางด้านยอดนที เป็นต่ออยู่ที่ 5-4 3-2 รอง ยกที่2ยังเหมือนเดิม เป๊กเดินเข้าหาแต่ว่าเดินเข้าไปช้า เดินเข้าไปเจอแข้ง เจอลูกล็อกลูกขวางลูกดันแทง ยอดนทีเป็นต่ออยู่ 3-2 7-4แล้วพอเจ้ายอดนทีเนี่ยเป็นต่อ มีตัวเงินรองนะครับ มีตัวเงินช้อนรองเจ้าเป๊ก พวกขาใหญ่เซียนตัวหลักเริ่มเข้าเป๊ก ราคาเป็นรองบ้างราคาเสมอบ้าง ยก3ก็เริ่มดัน มวยยก3นี้เริ่มมาเบียดต้นๆเนี่ยทางด้านยอดนทีทำได้ดียก3แต่ว่ากลางยกเป๊กทำได้ดี ทั้งคล้องทั้งยัดทั้งขวาง ทำได้ดี ยอดนทีเริ่มแผ่ว แต่ว่าปลายๆเจ้ายอดนทีมา ฟันศอกตอบโต้ได้ราคาเริ่มเบียด หมดยก3ใหม่ๆราคาอยู่ที่ เสมอ ไหนเสมอกัน และพอให้น้ำนะครับไหลต่อไปทางด้านเป๊ก ไหลต่อทางด้านเป๊ก ต่อ 5-4 ต่อ 3-2 ต่อ 5-3 สุดท้ายมานิ่งอยู่ที่ยอดนทีต่อ 2-1หมดยกใหม่ๆในราคาแค่เหมือนในมือกันนะครับ ก่อนปล่อยตัวในไหลไปที่เป๊ก 2-1 ยก4ออกมายังแลกเหมือนเดิมแต่ว่าลูกคล้องลูกจับลูกลัดลูกตีเป๊กดีกว่าค่อนข้างเยอะ แต่วงนอกเนี่ยเป็นของนายวงในเป็นของฉันนะครับ วงนอกยอดนทียังโชว์ได้ดี แต่ว่ากลางยก โดนศอกทัด ดอกหนึ่งแต่ว่าเหมือนจะไม่ชัดเจนมาก สักพักนะครับกำลังปล้ำกันอยู่เนี่ยทางด้านยอดนทีก็ หงายหลังทิ้งตัวลงนอนไป โดนนับ10จับแพ้นอกไปยกที่4เป็นนั้นว่าเจ้าเป๊กปตท.ทองทวีนักชกจากเมืองบังไฟโก้ คว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือ ไปของได้สำเร็จนะครับ มวยวันนี้นะครับคู่แรกนั้นนิติกรสุน้ำทานคีรี พลิกราคา 8-1 10-1 พลิกแพ้ให้กับโชคพิชิต โชติบางแสน คู่ที่2ครับสิทธิชัยสเดชพันธ์ พลิกแพ้ราคา 2-1 3-1 ให้กับทางด้านศักดิ์เล็ก ลูกเจ้าพ่อดงต้ม เพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่ พลิก พ่ายน็อกในยกที่4ให้กับเพชรกิติสจารุวรรณ หลังจากคู่นี้เคยเสมอกันมา และคู่เอกรายการวันนี้เป๊กปตท.ทองทวี ชนะน็อกยอดนทีผดุงชัยมวยไทยยิม คว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือไปของได้สำเร็จ อย่างงดงามและสมเกียรติยังไงก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ @pk24 สิ่งดีที่ผมแนะนำผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย นะครับที่ตรงนี้ก็จะมีราคาเรท มีน้ำหนัก มีฟอร์มการชก มีราคาสดๆจากขอบเวที ทั้งหมดบริการฟรี ที่ตรงนี้ราคา100ละบาท200ละบาทเปิดให้เราตัวบังทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกัน ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้าน ฝากลูกฝากเมียพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ